สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านมาชมตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเบาเร่งเบามอเตอร์นะครับ เป็น control นะครับ Speed Control พี ดับเบิลยู เอ็ม Pulse Width Mod นะครับ มีรุ่น สองร้อยห้าสิบ วัตต์และ ห้าร้อย วัตต์นะครับ เราก็มีหลายรุ่นนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ร้าน เอ็น พี ที Shop นะครับ รายลายนักประติดนะครับ หรือ Facebook ก็มีนะครับ เข้าไปที่บริษัทนักประดิษฐ์ นักประดิษฐ์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น สองร้อยห้าสิบ วัตต์ Speed Control สิบห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้จ่ายกระแส สิบห้า แอมป์ ตัวนี้จะตัดนะครับ ถ้ากระแสเกิน สิบห้า แอมป์ ตัวนี้ตัดทันทีนะครับ ตัวสวิตช์ overload นะครับ แป๊กขึ้นมานะครับ พอตัดแล้วเราก็ปรับใหม่นะครับ กดลงไปใหม่ก็ติดทำงานได้ต่อนะครับ ตัวตัดตัวนี้ overload เราตัดเพื่อกันวงจรพังนะครับ กันมอเตอร์ไหม้นะครับสำหรับมอเตอร์ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเราใช้มอเตอร์เกิน สองร้อยห้าสิบ วัตต์มันก็ตัดตลอดเวลาตัดบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ให้พอดีพอดีนะครับกำลังไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้จะตัดอยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราก็ต่อไฟเข้าบวกลบนะครับ บวกลบตรงนี้ซีกแบตเตอรี่นะครับ ต่อ สิบสอง โวลต์ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับ ทาง output ก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เราจะต่อใส่กับมอเตอร์รุ่นไหนก็ได้อะไรก็ได้นะครับ แต่กำลังจะจ่ายได้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ จะจ่ายใส่มอเตอร์พันวัตต์ก็หมุนนะครับ แต่จะหมุนได้แค่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเร่งเบาก็มีเดินหน้าถอยหลังนะครับ ผลักตรงกลางหยุดนะครับ เดินหน้า ตรงกลางหยุดถอยหลังนะครับ เวลาเราจะจะจะผลักตัวเนี้ยจะเดินหน้าหรือถอยหลังเนี่ยต้องเบา volume ก่อน เบาคันเร่งก่อนนะครับ เวลาเราจะผลักเดินหน้าถอยหลังเนี่ยเราต้องเบาคันเร่งสุดก่อน แล้วก็ผลักไม่ใช่เร่งเร่งไว้สุดนะครับ เร่งไว้สุดแล้วผลักเลยนะครับ มอเตอร์ช็อตนะครับ กระชากสวิตช์ติดนะครับช็อตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเบาก่อนนะครับ ตัวนี้การใช้งานต้องเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลย รุ่น พี ดับเบิลยู เอ็ม สิบสอง โวลต์ ห้าร้อย วัตต์ แต่รุ่นนี้รุ่นรุ่นนี้จะราคาสูงกว่านะครับ ตัวนี้ Speed Control สามสิบ แอมป์นะครับ ใช้ สามสิบ แอมป์ ถ้าท่านต้องการให้ สิบห้า แอมป์ตัดก็มีนะครับ แต่ถ้า สิบ สามสิบ แอมป์นี่มอเตอร์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ไม่นะครับ ถ้าเกิด overload แล้วมันไม่หยุดนะครับ ไม่ตัดนะครับ สวิตช์ overload ตัวนี้จะตัดอยู่ที่ สามสิบ แอมป์เต็มนะครับ เวลาขึ้น สามสิบ แอมป์ปุ๊บ มันก็จะเด้งแป๊กเลยนะครับ สักพักหนึ่งนะครับให้สวิตช์ร้อนนะครับ และตัวนี้ใช้ได้แค่ สิบสอง โวลต์นะครับ รุ่น สิบ เอ่อ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็มีนะครับ ตัวนี้จะแยกไปนะครับ สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์จะคนละตัวกันนะครับ เพราะว่ารีเลย์ต้องใช้คนละตัวนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใช้รีเลย์นะครับ รีเลย์ก็คือจะมีการหน่วงเวลานิดนึงนะครับ เวลาที่ เราเร่งอยู่แล้วเราผลักสวิตช์นะครับ มาผลักตรงกลางก็กดนี่นะครับ มันจะทำให้ มอเตอร์หยุดหมุนก่อนแล้วก็ผลักต่อไปนะครับ แต่ถ้าเราผลักแป๊กแป๊กไปเลยนะครับ บ่อยๆนะครับ รีเลย์อาจจะค้างนะครับ แล้วก็เสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ให้เราต้องผลักมาไว้ตรงกลางก่อนนะครับ แล้วค่อยถอยหลังตรงกลางแล้วเดินหน้าอย่างนี้นะครับ หรือไม่ถ้าเราจะผลักเลยทันทีเราก็เบาสุดแล้วก็ เบาแล้วก็ผลักเลย ตัวนี้มีสวิตช์ปิดนะครับ ปิดปิดได้ ตัวนี้ปิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้รุ่นไม่มีรีเลย์ตัวนี้รุ่นมีรีเลย์ รีเลย์ตัวนี้ทนกำลังได้ over peak ได้ถึง สองร้อย แอมป์แต่ถามว่าทำไมตั้งไว้แค่ สามสิบ แอมป์เพราะว่าถ้าเกิดมันถึง สองร้อย แอมป์เนี่ยมันมีปัญหา คือมอเตอร์เนี่ยห้าร้อย วัตต์ เวลาที่มันหมุนเร็วๆเนี่ยมันจะจ่ายกระแสกินกระแสอยู่ สามสิบถึงสี่สิบ แอมป์ นะครับ เวลาที่กระชากกลับนะครับ เวลาที่กระชากกลับ สามสิบ แอมป์ อ่า สี่สิบ แอมป์คูณสองก็คือ แปดสิบ แอมป์พอ แปดสิบ แอมป์ปุ๊บหน้าสัมผัสจะแตะแตะกัน arc กันปุ๊บมันเนื่องจากมันเป็นไฟ ดี ซี นะครับพอ arc ปุ๊บมันจะติดเลยนะครับ แล้วมันไม่จากพอไม่จากมันก็เสียนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยเผื่อเผื่อไว้นะครับรีเลย์ต้องเผื่อไว้ เราก็กำหนดไว้แค่ สามสิบ แอมป์โดยใส่สวิตช์ overload ไว้ ถ้าเกิน สามสิบ แอมป์ตัดนะครับ ห้ามใช้เกินนะครับ แล้วก็ จะเห็นสังเกตขั้วไฟจะใหญ่กว่านะครับสำหรับ สามสิบ แอมป์ขั้วไฟจะใหญ่กว่า ปลั๊กของเราพวกปลั๊กหรือว่าตัวต่อ connect หรือเต๋าพวกนี้เราจะใช้เป็นทองเหลืองนะครับ เราจะไม่ไม่ใช้เป็นเหล็กนะครับ ของกลุ่มนักประดิษฐ์เราจะไม่ใช้เป็นเหล็กนะครับ เราจะใช้เป็นทองเหลือง ถึงน็อตจะเป็นเหล็ก แต่ว่าขอให้ตัวหลอดที่เสียบสายไฟเป็นทองเหลืองแล้วกันนะครับ จะทนทานแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ แต่กำลังสูงกว่ากันนะครับ เราก็เข้าไปดูได้ในเว็บเลยนะครับ ในเว็บเราจะมี วางจำหน่ายอยู่นะครับ ทั้งใน LINE my shop ของ เอ็น พี ที Shop นะครับ เอ็น พี ที Shop ใน แอป LINE นะครับ แล้วก็ ร้านนักประดิษฐ์ใน Facebook นะครับ ก็สามารถ inbox เข้าไปสอบถามราคาได้นะครับ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ ทั้ง Inbox ใน Facebook แล้วก็สั่งซื้อใน LINE my shop นะครับ สงวนสิทธิ์ไว้สำหรับท่านที่ เป็นช่างเท่านั้นนะครับ ในการสอบถามนะครับ สอบถามการใช้งาน เพราะว่าอุปกรณ์เราเป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับ ตัวนี้ใช้กับมอเตอร์นะครับ ได้ทั้ง รุ่น สองร้อยห้าสิบ วัตต์และ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ เจออะไรเห็นเห็นอะไรแปลกๆนะครับ ของธรรมดาธรรมดานะครับที่เราเอามาใช้กันราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่ารับประกัน หนึ่งปีเต็มนะครับ ก็ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ